นะครับ ปัจจัยเย็นๆชื่นใจนะครับเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันเนาะของลูกค้ามีส่งกันเยอะอยู่กันนะ มีน้ำใจแบ่งปันซึ่งกันและกันจะอยู่คนเดียวก็เพื่อความเป็นสิริมงคลของผู้ของเรา นะครับใจเย็นๆชื่นใจนะครับส่งเข้าไปจะบูชาวัตถุมงคล จะอยู่ด้านบนศาลาบุญช่วย นะครับ
นี่ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่พระสงฆ์นั้น ได้เดินทางมานะพระสงฆ์
เปิดตาว่าลุง
แต่อัลบั้มรวมได้นะ
นั่นสิวนค่ะ เยอะมาก
ตามฟิล
จริงเหรอ เพลงอะ
เอาเลยครับกล้องอื่นเลยครับ
ห้องสีชมพูได้เลยค่ะประตูพิเศษเชิญค่ะ มาแล้วนะ
มาแล้วมาแล้ว
ตัวเอง ครั้งที่แล้วขอบใจมาก
วางเลยแล้ว วางตรงนี้เลย
ตาจับแล้วนะสามตัวตรงๆเลยนะ
มา
สอง
มา
มีห้าเลยนะ
สี่ เฮ้ย
ประตู วิดีโอ10 วิ ห้า
ไป
เดี๋ยวตอนเป็นวิ่ง
สวัสดีครับ
ครับ
โชคดีนะครับ
โอเคครับ เรียบนะครับ นับ 1 ถึง 10
ผ่าน ขอให้พบเมืองแก้ว ให้คลายแคล้วพวกมาร เขาเรียกเส้นเลือดสุพรรณหงส์
ลองกราบเสร็จแล้วเรียนเชิญด้านในได้เลยนะพี่นะเรียนเชิญเลยครับปักธูปตรงร่มสีน้ำเงินนะพี่นะ
องค์ปฐมองค์ประธานจะอยู่ด้านบนศาลาบุญช่วย ในการไหว้ปู่นั้นใช้พานพระทองจากที่เจ้าเรา จากนั้นก็เลือกรับพานนะแล้วก็ไปจุดธูปสามดอก ตั้งนะโมสามจบตั้งจิตตั้งเวสวาหะสวาโห นะบอกชื่อนามสกุลของเรา นะมีความประสงค์อยากให้ปู่ท่านเมตตา